เอาละครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ผมกำลังจะนอนแล้วนะครับ <laughs> พอดี ROV นะครับ เขาได้อัปเดตโค้ดใหม่มานะครับ พอดีมีน้องนะครับในกลุ่มนะครับ บอกว่า เฮ้ยพี่ ROV เขาแจกโค้ดนะครับ รีบใส่เลยมันจะหมดอายุนะครับ โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้มันจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ สั้นที่สุดเท่าที่จะสั้นได้นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่โค้ดกันดูเลยแล้วกันนะครับ โค้ดมีแค่โค้ดเดียวนะครับ โค้ดเดียวเท่านั้นนะครับ อ่ะวิธีเข้าไปใส่โค้ดนะครับให้เพื่อนๆกดมาตรงหน้ากิจกรรมนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาอันล่างสุดนะครับ หาคำว่าแลกไอเทมนะครับ กดเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกเลยนะครับ โค้ดเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ หรือใครที่จะใส่ตามก็ใส่ตามได้นะครับ CI นะครับ VZBZ5D997T นะครับกดแลกไปเลยนะครับ มีแค่โค้ดเดียวนะครับแลกโค้ดสำเร็จแล้วนะครับไปเดี๋ยวไปดูของกันนะว่ามันได้อะไรนะครับ ได้เป็นกล่องนะครับ ได้กล่องอีเวนต์นะครับ รับแล้วก็เปิดไปเลยแล้วกันนะครับ ชื่อกล่องว่ากล่องโสดโปรดจีบนะครับ ว้าว ขยะ <laughs> ชิ้นส่วนรูนนะครับ ขยะสุดๆไปเลยนะครับ โอเค เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆได้อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้นะเห็นเขาบอกว่ามันมีพวก skin พวกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ skin กับฮีโร่นะครับ เยอะมากเลยนะครับ โอเค แค่นี้นะครับ สั้นๆนะครับ ฝากกดไลค์คลิปให้ด้วยนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว